ระหว่างยังบางคนยังไม่มา รอกันไปก่อน ก่อนจะทบทวนตอนเช้านะครับ ขอพูดถึงทฤษฎีอันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นทฤษฎีที่เขาเอาไว้หักล้างวิชาโหราศาสตร์ คือเอาไว้ทำลายวิชาโหราศาสตร์โดยเฉพาะเป็นทฤษฎีทางจิตวิทยามาจากงานวิจัยนะครับ ไม่ได้เต้ากันขึ้นมาเอง เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์ระดับรางวัลโนเบลนะครับ เข้าชื่อกันเป็นสิบสิบคนเลยนะครับ เพื่อที่จะประณามวิชาโหราศาสตร์ว่ามันเป็น pseudoscience เป็นศาสตร์เทียม เชื่อถือไม่ได้ blah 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 ซึ่งหนึ่งในเครื่องมือที่เขาเอามาโจมตีก็คือทฤษฎีที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผม ทฤษฎีนี้ชื่อเขาคือชื่อ Forer Effect นะครับ Forer เนี่ยเป็นชื่อของนักวิจัย ผมจำไม่ได้เป็นคนประเทศเลยก็วิจัยเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นี่แหละ อีกชื่อหนึ่งก็เขาเรียกว่า Barnum Effect นะครับสองอันนี้คืออันเดียวกัน บานัมเนี่ยมาจากชื่อของ PT บานัม PT บานัมเนี่ย เมื่อประมาณสักปีก่อนมั้งเขามาทำเป็นหนังอะ ฮิวจ์แจ็คแมนเล่นเป็น PT บานัมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบละครสัตว์ชนะละครสัตว์อะไรเงี้ยใครสนใจไปหาดูได้ PT บานัมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นบิดาแห่งนักต้มตุ๋น ระดับโลกนะครับเขาก็เอาทฤษฎีของไอ้เจ้าคนคนนี้เอามาทำการอธิบาย จริงๆแล้วเรื่องของ Forer Effect ก็ค่อนข้างกว้าง ไป search หาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ หาคำว่า Barnum Effect หรือว่า Forer Effect ที่จะเอามายกให้ฟังตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนที่เจอบ่อยใช้กันบ่อยนะครับ ผมชอบ อธิบายเรื่องของ ไอ้ Forer Effect ง่ายๆว่า มันเหมือนเราหาเหรียญในกระป๋อง คุณลองนึกถึง กระป๋องกระป๋องหนึ่งอะ ที่มันมีเหรียญ เยอะๆใส่อยู่ข้างใน ซึ่งในกระป๋องเนี่ยมันอาจจะมี เหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ2บาท เหรียญ25ตังค์ เหรียญสตางค์ เหรียญ1เหรียญ US ดอลลาร์ เหรียญสิงคโปร์ เหรียญ100เยน มีเยอะแยะมากเลย คำถามก็คือคุณกำลังหาอะไรเท่านั้นเอง สมมุติว่าเรากำลังบอกว่า ผมอยากหาเหรียญ10สักเหรียญหนึ่ง เดี๋ยวจะไปขึ้นรถตุ๊กๆไปปากซอย สายตาเราเวลามองลงไปในกระป๋องเหรียญน่ะ เราก็จะหาแต่เหรียญ10เนี่ย แล้วในวินาทีที่เรากำลังหาเหรียญ10ผมถามว่าเหรียญ5มันอยู่ไหมเหรียญบาทมันอยู่ไหมเหรียญอื่นๆมันอยู่ไหมคำตอบก็คือสมองเรามันจะ skip ไป มันเป็นหลักการพื้นฐาน สมองเราก็จะ search หาเท่านั้นเองว่าเหรียญ10เหรียญ10เหรียญ10อยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเหรียญ10ก็หยิบเหรียญ10ไป ไอ้ Forer Effect ก็อธิบายไว้ในทำนองอย่างเงี้ยว่า คำพยากรณ์ในเชิงโหราศาสตร์ใดๆก็ตามความแม่นยำส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดมาจากการที่สมองของเราเนี่ยไป search หามัน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติมีคนทักว่าเฮ้อไอปีที่ผ่านมาเนี่ย เสาเข้าเสาโค้งเข้า ชีวิตมันมีแต่อุปสรรคทำอะไรก็ติดขัดไปหมดมีเรื่องทุกข์โน่นนี่นั่น เขาก็อธิบายว่าชีวิตของคนเราในหนึ่งปีอ่ะ มันก็เหมือนเหรียญในกระป๋องอ่ะ มันก็มีเยอะแยะมากสุขทุกข์ดีเลวบ้าบอคอแตก300กว่าวัน พอไปทักว่าปีที่แล้วมีความทุกข์ สมองมันก็เลย search หาในความทุกข์ ว่าเกิดเหตุตรงนั้นตรงนี้เธอทำตรงนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นมันก็ search มันก็จับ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 ออกมาจริงว่าอาจารย์ไทยแม่น เพราะสมองเนี่ยไปจับเอาแต่ความทุกข์ ออกมาไม่เห็นส่วนอื่นไม่เห็นความสุขไม่เห็นอย่างอื่นที่ประกอบอยู่ อันนี้ก็คือทฤษฎีพื้นฐานที่เขาใช้หักล้างเวลาหมอมีหมอดูทักอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแม่นเพราะว่าสมองเราไปจับกับอันเนี้ย พอจับปุ๊บอันอื่นมันตัดทิ้งหมด ยิ่งอันที่จับเข้าไปเนี่ยมันชัดมากเท่าไหร่ ความแม่นยำมันก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตำราหมอดูฝรั่งอะ หมอดูแบบ โทษอะโหราศาสตร์สากลนะถ้าใครอ่านตำราฝรั่งอะ ก็จะพบว่าคำทำนายมักจะเป็นเรื่องแบบกว้างๆกำกวม พูดอะไรกว้างๆเอาไว้จนถึงขั้นมีการทดลองว่าเขียนคำทำนายมามั่วๆอันนึง แล้วก็แบบยื่นให้ใครอ่านแล้วก็บอกว่าอันนี้คือดูในดวงของคุณแล้วก็ทำแบบทดสอบมาว่าแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยก็ปรากฏว่า แม่นกันตั้ง 70-80%
เซียมซีอะ
ใช่เซียมซีคือตัวอย่างที่ชัดดูดวงไอ้นี่ด้วยดูดวงในนิตยสารอ่ะไม่คิดอะไรมากอ่ะท่านที่เกิดในราศีนี้ไม่ต้องดูอ่ะหยิบมาอันไหนก็ได้สักอันนึงอ่ะ มั่วๆหยิบขึ้นมาอันนึงแล้วก็ เอาไปทายในลักษณะแบบนี้แล้วมันถ้ามันเกิดความแม่นยำขึ้นเนี่ยก็บอกว่ามันเกิดมาจาก Forer Effect แต่ในขณะเดียวกันโหราศาสตร์เองก็มีข้อหักล้างแย้งออกไปอีก โดยสิ่งที่ โหราศาสตร์ใช้ในการหักล้างสวนกลับก็คือ specific ความเฉพาะ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะไม่สามารถเกิดขึ้นในเวลาอื่นในช่วงเวลาอื่นสำหรับคนอื่นได้ เช่นทายว่าไอปีที่ผ่านมานี้ถูกรถชนใช่ไหมคนเราไม่ได้ถูกรถชนทุกปี ปีหน้ามีเกณฑ์แต่งงานแล้วสมมติมันเกิดแต่งมันจริงๆคนเราไม่ได้แต่งงานทุกปี คำทำนายที่เป็น specific คือเสน่ห์ของวิชาพยากรณ์แต่ก็ถือว่าเป็นของยากสังเกตว่ายาก ยากกว่าทายว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเนี่ยที่บ้านจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากกว่า ยิ่งเป็นเรื่องที่ specific มากเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นต่อไปอีก วิชาโหราศาสตร์ทุกแขนง เลยต้องเปิดช่องเอาไว้ช่องหนึ่งเสมอคุณสังเกตดูเถอะมันจะดิ้นได้ ไม่มีโหราศาสตร์ชนิดไหนตรงไปตรงมาน้อยมาก โหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยเขายกย่องกันว่าตรงไปตรงมา A บวก B เท่ากับ C เกิดเป็นผลลัพธ์สนธิเปิดออกมาตึ๊ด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 แต่ยังไงก็ตามมันจะดิ้นได้คือแม้แต่คำพยากรณ์ที่เกิดมาจากพระเคราะห์สนธิที่มีความหมายแน่นอนหนึ่งความหมาย ก็จะดิ้นเป็นอย่างอื่น ได้เสมอ มันจะเปิดช่องเอาไว้มันจะไม่ตายตัว สมมติเราบอกว่าอังคารเสาร์คือความตาย มาชนเข้ากับจุดเจ้าชะตาคือเจ้าชะตาจะตาย แต่เอาก็จริงๆเจ้าชะตาไม่ตายก็ได้ มันเปิดช่องดิ้นไว้ อังคารเสาร์ชนเมริเดียน เจ้าชะตาตายก็ได้ หรือแค่ทุกข์ใจ ก็ได้เพราะเมริเดียนมันเป็นเรื่องจิตภายใน ชนลัคนาเจ้าชะตาตายก็ได้ หรือคนที่อยู่รอบๆตายก็ได้มันดิ้นได้ มันจะไม่มีตายตัวหรอกไอ้นี่ต้องตายแน่ๆตายแน่นอนไม่มีทางมันจะดิ้นได้ เข้าอาทิตย์เจ้าชะตาตายก็ได้ พ่อตายก็ได้เข้าจันทร์ ตัวมันเองตายก็ได้แม่มันตายก็ได้ จะดิ้นได้อยู่ตลอดแต่โอเคมันจะมีกรอบของมันอยู่มั่วไม่ได้ ความ specific คือสิ่งที่ protect วิชาโหราศาสตร์เอาไว้ เพราะฉะนั้น การพยากรณ์ในลักษณะที่เอาตัวรอด จึงเป็นคำพยากรณ์ลักษณะกว้างๆ play safe คือพูดยังไงมึงก็ถูกเอา Forer Effect มาช่วย คุ้มหัวอยู่แต่เสน่ห์ของมันจริงๆคือการ specific ลงไป เคย อ่านเจอหรือว่าเคยฟังในอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะแนวทางแต่ละที่มันแตกต่างกันเขาก็บอกว่า โหราศาสตร์ หรือว่าการพยากรณ์เนี่ยในยุคใหม่ๆเนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องความแม่นยำของเหตุการณ์แล้ว เขาเน้นในเรื่องของการ coaching การให้เป็นแนวทางชีวิต การ ทำให้เกิดเป็น inspiration อะไรบางอย่างขึ้นมา ซึ่งมันก็ถูกผมก็ไม่ได้ว่าเพียงแต่ว่า แต่ถ้าอย่างนั้นมึงไม่ต้องดูดวงก็ได้ไง <laughs> นึกออกใช่ไหมท้ายที่สุดแล้วการ specific เหตุการณ์ ไม่ว่าจะเกิดแล้วหรือยังไม่เกิด แล้วเราไป specific มันขึ้นมาได้ด้วยการเฉพาะ มันก็ยังเป็นเสน่ห์ของวิชาโหราศาสตร์ แต่โอเคนะ พอมัน specific ได้แล้วคุณจะเอาไปเป็น inspiration ไป coaching ไปปรับทิศทางชีวิตอะไรอันนั้นมันอีกเรื่องคนละประเด็นกัน โหราศาสตร์เนี่ยยังไงก็ตามเสน่ห์ของมันคือการ specific ยิ่งเราไม่เปิดทางเลือกให้กับตัวเราเองอ่ะมันเหมือนเรารัดคอตัวเองอ่ะ แต่ถ้าทำได้มัน challenge มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของมันการเรียนโหราศาสตร์ถามว่ามันสนุกตรงไหน มันสนุกแค่ตรงนี้แหละ คุณสามารถที่จะคาดการณ์แล้วก็ specific ในสิ่งซึ่ง มันพูดกว้างๆไม่ได้อ่ะมันเฉพาะมาก ถ้าพูดกว้างๆแล้วมันง่ายปีหน้าจะมีโชคนะเป็นปีที่ดีไม่ลำบากหรอกอย่างเงี้ย มันกว้าง แน่จริงบอกเลยปีหน้าถูก2ตัว เดือนไหนเดือนกุมภาเน่ คือถ้ามันทำอย่างนั้นได้ <laughs> มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของวิชาโหราศาสตร์ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆมันทำยากใครทำได้ก็เอาเถอะ ยังเคยคุยกันเล่นๆเลยว่าถ้ามันจะดูแม่นชนิดที่เรียกว่า specific ได้หมดทุกอย่างเลยนะแล้วก็ไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยนะเป็นหมอดูที่แม่งเก่งมากอาจารย์คนนี้เทพสุดๆนะมึงอย่ามาเป็นหมอดูแล้วมึงไปทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วมึงจะรู้ดินฟ้าขนาดนี้ มันก็เป็นเรื่องไอ้นี่ของมันก็เรียกว่าก็ให้เข้าใจเอาไว้อะผมพูดถึงเรื่องผมชอบพูดถึงเรื่อง Forer Effect ก็เพราะว่า บ่อยครั้งอ่ะคือผมทำงานอยู่ทั้งสองปีกอ่ะปีกหนึ่งผมก็ศึกษาโหราศาสตร์เป็นงานอดิเรกปีกหนึ่งผมก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพวกจิตวิทยา บ่อยครั้งที่นักโหราศาสตร์เองก็ตกเป็นเหยื่อของวิชาโหราศาสตร์เองนั่นแหละ ภาษาบ้านๆก็เลยงมงายอ่ะ ไม่รู้ไม่เท่าทันตัวเองด้วยซ้ำไป มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมนั่งดูไพ่ทาโร่ให้แม่คนรู้จัก มานั่งดูกันไปเรื่อยหยิบโน่นหยิบนี่เขาก็ถามถึงเรื่องเนี่ยแฟนเขาเป็นยังไงโน่นนี่นั่นมันหยิบมาได้ใบหนึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Queen of Wands อ่ะไอ้ราชินีไม้อ่ะ มันก็จะเป็นรูป ราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือไม้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีแมวดำอยู่ตัวนึง ผมก็พูดไปเล่นๆนะไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าบอกโอ๊ยเนี่ยชีวิตเขาสบายดีเนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์ มือถือไม้นี่ทำงานโน่นนี่นั่นไม่ได้หยุดหรอก เนี่ยมีแมวให้เลี้ยงก็เลี้ยงไปอยู่บ้านเลี้ยงแมว เราก็พูดไปเล่นๆนะก็คือตามไปเนี่ย ไอ้คนที่เป็นแม่นี่ก็สวนขึ้นมาเลยโอ้อาจารย์รู้ได้ยังไงอ่ะเขาเลี้ยงแมวเนี่ยอยู่บ้าน ผมบอกเอาแล้วเนี่ยแม่ง Forer Effect แล้ว ดูกูพูดเล่นๆแต่สมอง ไปจับ ไม่ได้เฉพาะเรื่องแมวอะทุกๆเรื่องอะบางทีเราก็พูดไปลอยๆงั้นเราก็ไม่รู้หรอก โหราศาสตร์มันก็หว่านแหไปเรื่อยใน scope ระดับนึงแต่เราก็ไปจับ ถ้าเราไม่เข้าใจทฤษฎี Forer Effect เราอาจจะเริ่มค่อยๆรู้สึกว่าเรามีญาณวิเศษอะไรบางอย่าง สมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นประจำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆโอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูมี สงสัยกูจะมีองค์แล้วเว้ยงานนี้ ก็บ้าบอไปกันใหญ่แต่ถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้า เราก็เข้าใจว่าอ๋อเหตุผลนะมันมาจากอย่างนี้สังเกตตัวเราให้ดีมันแตกต่างกันนะระหว่างการพยากรณ์ประเภทที่เราแบบเรามี inspire เรามี insight อยู่ข้างในอ่ะแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคำตอบมันจะต้องเป็นอันเนี้ย อันนั้นเรื่องนึงนะแต่อันที่เราแม่งพูดไปแบบพูดไปเรื่อยๆอ่ะพูดไปเรื่อยๆแล้วแม่งเสือกไปโดนแล้วเขาก็มาจับเอาว่าอันนี้คือถูกต้องอันนั้นคืออีกเรื่องนึงนะ คนละประเด็นกันคือคุณต้องแยก สองอันนี้ออกจากกันก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับผมการพยากรณ์แล้วมันเกิด เกิด insight ของคำตอบขึ้นมา มันคือเรื่องหนึ่งแต่การพูดไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดเป็นคำตอบ มันอีกเรื่องหนึ่งสองอันนี้มันแม่นได้เท่าๆกันนะครับแต่คุณต้องแยกสองอันนี้ออกจากกันให้ได้ เพราะถ้าแยกไม่ได้บรรลัยแน่นอนระยะยาว อยู่ไปสักพักหนึ่งโอ้แม่งกูงานนี้กูมีของแล้ว แน่นอนพูดอะไรก็ถูกหมด ไม่ใช่มึงพูดหวานแห เจอคน บ้าจี้หน่อยมันก็ได้หมดอ่ะแต่ถ้าโอเคมันเกิดจาก insight เรารู้สึกแวบความรู้สึกนี้ขึ้นมาคำตอบอื่นไม่ใช่ specific ไปที่ตรงนี้มันก็อีกเรื่องนึง แยกออกจากกันก่อน ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเข้าป่า เรียนมากๆแล้วเข้าป่าเข้าพงนะครับมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ จริงๆเรื่องของ Forer เนี่ยก็จริงๆก็โดยประมาณก็เท่านี้แหละก็คือให้รู้ไว้ว่าอ๋อ ไอ้ที่เขาโจมตีโหราศาสตร์เขาก็โจมตีในจุดนี้นะซึ่งมันก็มีส่วนถูก แต่ทางฝั่งโหราศาสตร์เองเราก็มีมุมของมันว่าเฮ้ยแต่กูก็มีความ specific เป็นจุดมุ่งหมายเป็นเครื่องมืออยู่นะ และกูก็มีการเปิดช่อง <laughs> ให้ไถได้เล็กน้อย <laughs> เพื่อเอาตัวรอดคือเราต้องเข้าใจมันอะเราต้องเข้าใจ tool ที่เราใช้อะพอเราเข้าใจมันแล้วเราจะ enjoy กับมันบางที เวลาดูหรือเวลาเห็นคนอื่นพยากรณ์อะไรก็แบบโอ้ตาลุกวาว เราก็ไม่อะเฉยๆเพราะเราเข้าใจว่าอ๋อ มันเกิดมาจากกลไกพวกนี้นี่แหละไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแยกให้ออก